สวัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมในรายการ Fzx Gamer นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม GTA San ออนไลน์บนมือถือกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ Hangar of Life นะครับผมแล้ววันนี้นะเราก็อยู่กันใน EP ที่ 19 กันแล้วนะครับผมก็ เดินทางกันมาหลาย EP แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตามผมด้วยนะครับวันนี้เนี่ย เราก็จะมาทำตามสัญญาที่เราบอกกันไว้ว่าเราจะมาทำน้ำยาเพิ่ม EXP ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ คือคลิปที่แล้วอ่ะคลิปก่อนหน้านี้อ่ะคือผมทำไปแบบว่าหา EXP ใช่ป่ะ คือมีคนแนะนำผมมาเว้ยว่าให้ผมเนี่ยไปลองทำน้ำยาหา EXP ดูนะครับคือน้ำยาเนี่ยมันสามารถเพิ่ม EXP ได้เว้ยท่านผู้ชม แบบใครอยากจะมีเลเวลเยอะๆนะก็ผลิตน้ำยามาแล้วก็กินนะครับรู้สึกกินน้ำยาเนี่ยมันจะเพิ่ม EXP ซึ่งผมตอนนั้นผมทำไม่เป็นไงผมก็แบบลองไปทำดูนิดหน่อยก็แบบ ก็พอจะรู้บ้างนะครับตอนนี้พอจะเข้าใจแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้ได้สัก1ขวดนะครับวันนี้นะคืออย่างแรกนะท่านผู้ชมเราต้อง ทับ craft ก่อน หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าส่วนผสมมันมีอะไรบ้างนะทับ craft แบบนี้ท่านผู้ชม CRAFT นะครับแบบนี้ปุ๊บ นี่แล้วมาที่บรรทัดที่4ท่านผู้ชมมันจะเขียนว่าสร้างน้ำยาเพิ่ม EXP นะครับก็คือแล้วก็กดตกลงไปนะครับซึ่งอุปกรณ์มันมีประมาณนี้ท่านผู้ชมส่วนผสมเนี่ยก็จะมีหอย 20 อันนะครับก็คือเราต้องไปทำงานเก็บหอยอยู่แล้วแล้วก็ไข่มุกนะครับอีก 20 แล้วก็เพชร 20 นะครับ แล้วก็เงินถูกกฎหมายอีก 30,000นะครับตอนนี้เรามีอยู่ 70,000 ก็คราฟได้อยู่แล้วนะครับ1ขวดเนาะ ประมาณนี้ท่านผู้ชม แล้วก็มีคนบอกมาว่านะครับการหาเพชรเนี่ยเราไปขุดสมบัติหรือว่าเราไปหาแร่เนี่ยมันก็จะหาได้นะครับแล้วก็มีรู้สึกว่าขุดสมบัตินี่น่าจะต้องไปที่ไหนนะ มันมี GPS หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ผมพอจะจำได้อยู่ว่าเขาขุดกันตรงไหนนะ ถ้าแอดมินเขาไม่ได้ย้ายที่อ่ะผมพอจะจำได้อยู่ เดี๋ยวนะ เนี่ยจุดขุดสมบัติมีอยู่นะครับโอเคไปขุดสมบัติกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม ตรงนี้แหละนะที่ผมจำได้ก็คือริมแม่น้ำนี่แหละใครที่ไม่รู้ก็กด GPS มานะครับซึ่งสถานที่ตรงนี้เนี่ยมันสามารถขุดสมบัติแล้วก็ได้พวกแร่ต่างๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปขุดกันก่อนนะโอเคเฮ้ย ผมเพิ่งเห็นมาท่านผู้ชมการขับรถมีอันนี้ขึ้นมานะเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเข็มไม้อะครับ มันไม่เป็นเข็มหรอก เนี่ย มันเป็นแบบเป็นหลอดความแรงอะนะท่านผู้ชมโอ้โหเฟี้ยวจัดน่าจะเพิ่งอัพมาใหม่หรือเปล่าผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย เคอย่างเฟี้ยวท่านผู้ชมนะ ก็ใครที่ดูอยู่แล้วอยากจะเล่นนะครับอะไรเนี่ย คุณต้องการจะไปเอาชีวิตรอดไหมเฮ้ยมีกิจกรรมด้วยเหรอ แอดมินน่าจะเปิดกิจกรรมนะครับจะขอไม่ไปแล้วกันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะมาทำน้ำยาให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับเขามีกิจกรรมให้อยู่นะครับพอเวลา เจ้าของเซิร์ฟก็ stream ครับช่อง Random นะครับผมหรือว่าพี่มัดนะครับใครที่ไม่รู้จักก็ไปติดตามได้นะครับช่อง Random มันจะมีเป็นกล่องสมบัติอยู่ผมจำได้นะเมื่อก่อนมาทำอยู่นะมีเข้าร่วมกิจกรรม free running หรือเปล่าเนี่ยนะ เขาก็เล่นกิจกรรมกันเยอะแยะนะท่านผู้ชมก็ลองเข้ามาเล่นดูได้นะ น่าจะมีกิจกรรมแบบแจกของแจกอะไรอยู่นะครับ โอเคมาตรงนี้แล้วก็กดตัว N เพื่อขุดนะครับ กดไปปุ๊บนี่นะครับ แล้วก็ขุดสมบัติไปเดี๋ยวดูว่าเราจะได้อะไรนะครับนะ ขุดไปนะครับ รู้สึกว่ามันจะขุดได้แค่1ครั้งนะครับใน1 payday นะครับ ได้เพชรมา 34 ชิ้นเลยนะครับ แล้วทองอีก 30 กว่าชิ้นเนี่ย คือการขุดสมบัติเนี่ยมันได้เยอะแบบนี้แหละท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราต้องไปหาอุปกรณ์อื่นนะครับ หรือว่าวัตถุดิบนะครับ ก็คือหอยแล้วก็ไข่มุกอีกใช่ปะนั่นแหละ เงินเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมว่าผมไปไหว้พระก่อนนะครับ ช่วงนี้แบบดวงไม่ค่อยดีนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระเอ้ยโอ้โหสถานที่มันใกล้กันมากนะ เพราะว่าการไหว้พระนี่รู้สึกว่ามันก็ต้องรอ1 payday เหมือนกันนะครับ เนี่ยพอไหว้พระเสร็จปุ๊บนะครับ1 payday ต่อไปแล้วก็มาไหว้อีกนะครับ รู้สึกว่าการไหว้พระนี่ก็จะได้ EXP ด้วยมีคนบอกมานะเอ้แต่ผมชอบอันนี้มากเลยอ่ะเนี่ย คือแบบมันดูแบบดูโคตรล้ำอ่ะนะเข้าวัดกันหน่อย โอเคไหว้พระก็กดตัว N นะครับท่านผู้ชม กดตัว N ไป ปึ๊บอ้าวมันบอกว่าPayday นี้ถูกใช้ไปแล้วต้องรอ payday หน้าอ้าวกรรมท่านผู้ชมผมมาสวดตอนไหนวะเนี่ย ยังไม่ได้มาสวดเลยนะครับต้องรอ payday อ่ะท่านผู้ชมนะ คือ payday คือยังไงบางคนอาจยังไม่รู้นะแต่ผมเชื่อว่าหลายคนรู้แล้วนะครับ ต้องบอกคนที่ไม่รู้ก่อนแล้วกันนะ payday เนี่ยมันจะแบบว่า ถ้าเป็นทุกเซิร์ฟนะเขาจะแบบครบ1ชั่วโมงมันจะ payday 1ทีอะท่านผู้ชมเหมือนกับแบบเริ่มวันใหม่อ่ะนะ แล้วมันก็ได้ของหรือไม่ก็หักค่าธรรมเนียมอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ท่านผู้ชมถ้าเล่นอยู่ก็น่าจะเข้าใจเองแหละนะครับ เดี๋ยวถ้า payday มันขึ้นตอนไหนผมจะให้ดูนะว่าเป็นยังไงโอเคแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องไป หาหอยกันท่านผู้ชม ก็สถานที่หาหอยก็ไปเลยครับผมนะ เนี่ยเก็บหอยมุกท่านผู้ชมไป เดี๋ยวเราต้องไปเก็บหอยมุกกันก่อนนะครับเพื่อเอาวัตถุดิบมานะครับผมมาถึงชายหาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขับรถลงไปเลยนะฮะโอเค ก็ใครจะเอา GPS ออกก็ทับเคลียร์ GPS นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะ แบบว่ามันอาจจะดูลกหูลกตาแล้วก็ทับเคลียร์ GPS ไปเลยนะครับ นี่ GPS มันก็หายไปเนาะแล้วเราก็มาขุดหอยกันนะครับ ขุดไปท่านผู้ชม ชิวๆนะครับสำหรับการขุดหอย แล้วเราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บให้ได้สักประมาณ มันบอกให้เราเนี่ยเก็บเดี๋ยวขอกดไปที่กระเป๋านะครับกดตัว S แล้วกดที่กระเป๋านะแล้วก็ไปที่ปลาและหอยเนี่ย นะครับปึ๊บ เสร็จแล้วเนี่ยปลาของเราเนี่ยเอ้ยไม่ใช่หอยของเราเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่12ตัวนะครับคือรู้สึกว่าการที่เราจะทำไข่มุกนะครับเวลาเราที่จะทำไข่มุกเนี่ยมันต้องใช้หอย2ตัวนะครับซึ่งถ้าเราคิดแล้วเนี่ยไข่มุกเนี่ย เราต้องใช้20ใช่ป่ะในการทำก็คือ20เนี่ยเราก็เอามาคูณ2นะครับก็ต้องเก็บประมาณ40ตัวนะครับ หอยสดนี่ท่านผู้ชมนี่ payday นะครับ เหมือนจะหักภาษีผมไปเมื่อกี้มันยังอยู่ 70,000 นะฮะเนี่ยหักภาษีไปนะครับ ผู้ชมไม่รู้มองทันหรือเปล่านะนั่นแหละคือการ Payday นะครับแล้วก็รถเราก็จะหายนะครับ ถ้าเราไม่ขึ้นรถในเนี่ย10วิ15วิเนี่ยอย่างแรกคือเราเก็บ40อันนะครับเพื่อได้ไข่มุก20แล้วก็หอยปกติอีก20ก็รวมกันเป็นประมาณ60นะครับโอเคเราจะเก็บหอยให้ได้60ตัวนะครับประมาณนี้ท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวพอเราเก็บเสร็จเดี๋ยวเราก็จะตัดคลิปมา ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับโอเคนะครับตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะได้แล้วแหละนะลองเช็คดูก่อนว่าครบ60หรือยังนะครับ โอเคกดตัว H มาไปที่กระเป๋านะครับ58แล้วท่านผู้ชม เก็บอีกประมาณตัวเดียวก็น่าจะได้แล้วนะ ชิวๆท่านผู้ชมสำหรับการเก็บหอยผมเก็บแป๊บเดียวเองนะเมื่อกี้นะครับไม่ได้นานอะไรเลยนะ ตอนนี้เวลากลางคืนโห60กว่าคนนะครับเนี่ยครับส่วนใหญ่คนเล่นกลางคืนนะเนี่ยตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มนะ คนเล่นเยอะนะ โอเคได้มา4ตัวใช่ปะตอนนี้โอเครู้สึกว่า น่าจะ ได้ครบ60แล้วนะครับ นี่60แล้วเราก็เอาไปทำเป็นไข่มุกอีก20มันก็น่าจะได้พอดีนะครับนี่เหลือแค่ธงนะครับรถหายไปแล้วนะครับเขารีรถนะเวลามันครบ Payday นะครับ คือระบบมันจะรีอัตโนมัติเนาะที่ในการทำไข่มุกก็เราเดินมาตรงเนี้ยนะครับบนชายหาดมันจะมีเป็นบ้านอยู่นะครับแล้วก็เดินตรงไปนะครับมากดตัว N นะครับปึ๊บ นี่เห็นไหมมันจะลบหอยสดไป2นะครับแล้วก็ได้ไข่มุกมัน1ซึ่งเราต้องการเท่าไหร่20นะครับเราก็กดไป20นะครับอ่ะ2 3ครบแล้วเนาะ ดูในกระเป๋าครับผมโอเคตอนนี้ไข่มุก20นะครับแล้วก็หอยสด22นะมันเกินมานิดหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้เสียหายอะไรเนาะโอเคนะครับ แล้วเราก็ใช้เงินอีก 30,000 ซึ่งตอนนี้เรามีเงินอยู่แล้วนะครับ แน่นอนว่าเราน่าจะทำได้แล้วแหละนะครับสำหรับน้ำยาเพิ่ม EXP นะครับเราก็ทับ craft เลยท่านผู้ชมนะครับทับ craft ยังไง CRAFT นะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็ทับไปปุ๊บ อ่ะ แล้วไปที่น้ำยาเพิ่ม EXP ครับผม ซึ่งตอนนี้ส่วนผสมเรามีครบแล้วเรามีหอยสด20ไข่มุก20แล้วก็เพชรอีก20นะครับโอเค นะเพชรก็คือที่เราได้มาจากการขุดสมบัติเมื่อกี้นะครับซึ่งเมื่อกี้มันก็ที่ผมให้ดู Payday อ่ะคือเนี่ยเราก็กลับไปขุดได้อีกรอบหนึ่งนะครับ Payday ปุ๊บขุดได้ Payday ปุ๊บขุดได้แล้วก็ไปฟาร์มมันได้ในระหว่าง Payday เนาะหรือไม่ก็ไปที่ขุดแร่ก็ได้นะครับ ผมให้ดูก่อนนะครับว่าขุดแร่ที่ไหนผมขอคั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะ คือการขุดแร่ก็อยู่ที่งานนั่นแหละท่านผู้ชมไปที่อาชีพทั่วไปเนี่ยแล้วก็ นี่โหกิจกรรมวิบากเดี๋ยวใจะเย็นนะครับ มีคนเขาเล่นกันเยอะนะเนี่ย โอเคเนี่ยเราต้องไปคนงานเหมืองแร่เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยไปตรงเนี้ยโอเคนะครับ ก็มาอ้าวเฮ้ย อ้าว แล้วดูดีๆก็ตาย เอ้า เฮ้ยผมตายได้ไงเมื่อกี้ อ้าวหลุดเซิร์ฟเลย เฮ้ยเมื่อกี้ผมตายได้ไงอะพิมพ์อะไรได้ป่ะเนี่ยอ๋อพิมพ์ได้อยู่นะครับมันขึ้นว่าเน็ตผมหลุดแต่ยังได้อยู่นะ โอเคงั้นไม่เป็นไรท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองมา craft ดูก่อน craft ได้ป่าววะตอนตายเนี่ยน่าจะได้อยู่นะผมขอ craft ไม่ได้ก่อนนะคลิปนี้จะ fail ไม่ได้ โอเคคุณกำลังบาดเจ็บอยู่ท่านผู้ชมต้องรอโอ้โห1 นาทีกว่าเลยนะฮะโอ้เรียบร้อยท่านผู้ชม มา ก็ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ก็ไม่รู้โดนอะไรเหมือนกันนะครับ โอเคเฮ้ยอ้าว EXP ผมเต็ม12แล้ว ผมได้ EXP จากไหนวะกินน้ำยาไอ้เพิ่ม EXP นะครับผมว่าเรามานี่ก่อนนะ <laughs> กดตัว H แล้วก็กด up level นะครับเวลาเรา level เต็ม max เนี่ยนะครับเนี่ย EXP มัน12 ทับ2ก็กด up level ไปปุ๊บนี่แล้วก็ level 2เรียบร้อยนะครับโอเค ก็มาเรามา craft น้ำยากันได้แล้วนะครับผมนะหลังจากที่ไร้สาระไปนานนะครับ แล้วก็ไปที่สร้างน้ำยา EXP แล้วกดตกลงไปเลยนะครับตอนนี้อุปกรณ์เราครบแล้วปุ๊บ นี่นะครับเราก็ทำการ craft ไปเลยนะครับนี่ crafting นะครับ นี่จะเป็นน้ำยาประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็ดูไม่ออกว่ามันเป็นน้ำยา <laughs> โอเคนะครับก็ จะเสร็จแล้วท่านผู้ชมปุ๊บนี่เรียบร้อยนะครับผมเงินเราก็หายไป 30,000นะครับแล้วก็ได้ขวดน้ำยาเพิ่ม EXP มา1ขวดวิธีใช้งานก็คือทับ BOX นะครับ Box EXP นี่แบบนี้นะครับ3 2 1ไป โอเคหุยบวก14เลยท่านผู้ชมนะครับ นี่ โหบวกเอ้ยบวกอะไรวะบวกเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม นะครับนี่คือน้ำยา EXP นะครับท่านผู้ชมก็มาฟาร์มทำน้ำยา EXP กันได้นะครับพอเลเวลเราสูงๆเนี่ยเราก็ทำงานอื่นได้ที่มันแบบว่าน่าจะแบบได้เงินดีอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมนะครับที่จะมา สอนกันนะครับโอเคเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับรู้สึกคลิปจะยาวแล้วนะครับ นะ ก็นั่นแหละก็จะมาสอนทำกันแบบนี้แหละท่านผู้ชมก็ใครที่เข้าใจก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครไม่เข้าใจก็ฝากกดไลค์ด้วยเช่นกันนะครับเราก็สอนค่อนข้างจะละเอียดแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับ ลองไปแข่งรถดูดิ อ๋อคุณมีแบบขี่แข่งไม่ได้ด้วยเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็มาให้ความรู้ประมาณนี้นะครับอาจจะมีไร้สาระไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับโอเคก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็แชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับเซิร์ฟ Hangar of Life นะครับ